สิ่งที่ต้องห้ามของผู้ที่อยากเจริญในธรรม หนึ่ง ห้ามดูถูกพ่อแม่ ถึงแม้ว่าพ่อแม่อาจมีความรู้น้อยกว่าลูก แต่ท่านคือผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดู หากผู้ใดดูหมิ่นพ่อแม่ ย่อมเป็นบาปหนักและปิดหนทางแห่งความเจริญในธรรม ผู้ที่เคารพพ่อแม่อย่างแท้จริง ย่อมเป็นผู้ที่โลกสรรเสริญ สอง ห้ามหมกมุ่นในความสุขทางโลก ความเพลิดเพลินในรูป เสียง กลิ่น รส และสิ่งยั่วยวนทั้งหลาย แม้จะทำให้ใจพอใจชั่วคราว แต่หากมัวหมกมุ่นก็ย่อมทำให้จิตอ่อนแอ เผลอไผล และลืมหนทางแห่งความพ้นทุกข์ สาม ห้ามคบเพื่อนชั่ว การคบคนพาลเป็นทางเสื่อมที่ไม่ควรประมาท ผู้ใดคบหากับผู้มีศีล มีธรรม ย่อมได้รับอิทธิพลที่เกื้อกูล และนำไปสู่ความเจริญใจ จึงควรเลือกกัลยาณมิตรเป็นหลักในการคบหา สี่ ห้ามประมาทในศีล ศีลคือรากฐานของการเจริญในธรรม หากไม่รักษาศีล ชีวิตย่อมหวั่นไหว และเต็มไปด้วยความเดือดร้อน การรักษาศีลจึงเป็นเสมือนเกราะป้องกันภัย และเป็นบันไดสู่สมาธิและปัญญา ห้า ห้ามปล่อยใจไปตามกิเลส ผู้ใดปล่อยใจให้ไหลตามความโลภ ความโกรธ และความหลง ย่อมไม่อาจเข้าถึงความสงบที่แท้จริง การฝึกใจให้มีสติและปัญญา คือการไม่ยอมให้กิเลสครอบงำ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดรู้จักสำรวมตน ไม่ประมาทในธรรม ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า